เรากำลังให้เกียรติกาแล็กติกโคเด็กซ์หรือเจตจำนงเสรี ที่รักทั้งหลาย เรามาจากสหพันธ์กาแล็กซี่หรือสหพันธ์กาแล็กติก และเราส่งข้อความมาทักทายถึงคุณในแสงสว่างและในความรักของผู้สร้างของเรา เรามาหาคุณตอนนี้เหมือนที่เราเคยมีมา หลายครั้งแล้ว เรารู้จักคุณผ่านความคิดและความรู้สึกของคุณ และเรารู้สึกรักคุณมาก เรารู้สึกขอบคุณที่พบว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้เปิดรับข่าวสารของเรา เรารอคอยการติดต่อกับคุณอย่างใจจดใจจ่อ และนี่เป็นทั้งเกียรติและความสุข คุณกำลังก้าวหน้าไปอย่างมากบนโลก แต่คุณยังมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้า สหพันธ์กาแล็กติกต้องการที่จะช่วยคุณ มีโลกอื่นอีกนับล้านในกาแล็กซี่ของเรา หลายแห่งมีขนาดใหญ่และซับซ้อนกว่าของคุณ เราได้พบอารยธรรมที่เฟื่องฟู และเมื่อใดก็ตามที่เราติดต่อกับอารยธรรมอวกาศ เป้าหมายของเราคือการสร้างความสัมพันธ์ ฉันมิตร และช่วยให้พวกเขาพัฒนาจิตสำนึกและเทคโนโลยีของพวกเขาจนถึงจุดที่พวกเขาสามารถร่วมกับสหพันธ์ได้ อย่างไรก็ตาม ตามกาแล็กติกโคเด็กซ์ เราไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการวิวัฒนาการของสปีชีส์ใดๆ หากพวกเขาไม่ก้าวหน้าพอที่จะปรารถนาการยกระดับ โดยใช้เจตจำนงเสรีของพวกเขาเอง คุณที่รักพร้อมแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่เราได้รับอนุญาตให้ติดต่อกับคุณและเอกอัครราชทูตของเรามากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะถ่ายทอดข้อความแห่งความหวังและความรักเหล่านี้ให้กับคุณ เรารู้ว่าคุณต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมาย และเราเข้าใจดี หากคุณระมัดระวัง มีหลายคนที่เฝ้าระวัง เรือยานรบ แต่ก็มีอีกมากมายที่แสวงหาด้วยความหวัง คุณเห็นไหม เรากำลังพยายามช่วยคุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ในประวัติศาสตร์ของคุณ ทั่วโลกตั้งแต่เหนือจรดใต้ จากตะวันออกไปตะวันตก ผู้คนต่างเฝ้าดูเรือยานของเราบนท้องฟ้า วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า บางท่านอาจทักทายข่าวนี้ด้วยความตื่นเต้น บางคนอาจกล่าวด้วยความกลัว ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด อาจทำให้คุณประหลาดใจ การแสดงตัวตนของเราไม่ควรถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ในฐานะทีม คอยสนับสนุนและการป้องกัน เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ และเราสามารถให้ความช่วยเหลือได้ เพราะพวกคุณหลายคนร้องขอจากใจ ดังนั้น คุณจึงเลือกเจตจำนงเสรี เพื่อยกระดับจิตสำนึกของคุณเอง และเราได้ยินคำอธิษฐานของคุณแล้ว เราอยู่ที่นี่แล้ว และถ้าคุณเห็นเราลอยลำอยู่เหนือบ้านคุณ คุณอย่ากลัวเลย เราแค่ต้องการส่งข้อความถึงคุณ ยินดีต้อนรับสู่มิติที่5 เราคอยสนับสนุนให้คุณเปลี่ยนแปลง วิถีชีวิตที่ไม่มีประสิทธิภาพ และไม่ยั่งยืน หากพิจารณาดูวิธีดำเนินชีวิต ย่อมชัดเจนว่าไม่มีเหตุแห่งทุกข์ ในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมา คุณได้สร้างความเสียหายอย่างมากต่อโลกของคุณ ด้วยของเสียที่เป็นพิษทั้งหมดที่คุณผลิตขึ้น เราต้องการเป็นเพื่อน และคอยช่วยให้คุณทำความสะอาดระเบียบของคุณ เราคิดว่าถ้าเราร่วมมือกัน เราจะสามารถฟื้นฟูโลกนี้ให้กลับคืนสู่สภาพธรรมชาติดั้งเดิมได้ เราได้ทำงานมาเป็นเวลานานเพื่อตรวจสอบการแผ่รังสี และมลพิษทางแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ ซึ่งเป็นความถี่เทียมและความเข้มทั้งหมดในสภาพแวดล้อม สังคมมนุษย์ของคุณ ปล่อยมลพิษทางเสียงออกมาในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ซึ่งรบกวนความคิด ความรู้สึก และการรับรู้ทางประสาทสัมผัสของคุณ การรบกวนนี้จะจำกัดความสามารถในการส่งกระแสจิตของคุณ เพิ่มความเครียดทางจิตใจ ทำให้การติดโทรศัพท์มือถือรุนแรงขึ้นและทำให้คุณควบคุมโดยหน่วยงานภายนอกได้ง่ายขึ้น จุดประสงค์ประการหนึ่งของเราบนโลกนี้คือการควบคุมรังสีและมลพิษทางแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งหมายความว่าต้องแน่ใจว่าแหล่งที่มาของสิ่งเร้าเทียมทั้งหมด ถูกลดระดับลงมาเป็นระดับที่ไม่รบกวนการคิด ความรู้สึก และการรับรู้ทางประสาทสัมผัสของคุณ สิ่งนี้ใช้โดยเฉพาะกับความถี่เทียม ของสัญญาณวิทยุกระจายเสียง สายไฟ จอคอมพิวเตอร์ ไฟตู้เย็น โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์เคลื่อนที่ เราเตอร์ไร้สาย เราเตอร์ Wi-Fi สถานีฐานโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยทั่วไป คุณกำลังถูกขอให้ลดระดับเสียงรอบข้างคงที่รอบๆบ้านของคุณ เพื่อลดความเครียด จากธรณีพยาธิในมนุษย์อย่างมาก บรรยากาศที่สงบเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโต ทางวิญญาณของคุณ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องลดแหล่งที่มาของความเครียดให้น้อยที่สุดทั้งจากธรรมชาติและที่ประดิษฐ์ขึ้น เราได้ออกแบบเทคโนโลยีใหม่ของเราโดยเฉพาะเพื่อป้องกันคุณ จาก EMF ที่เป็นอันตรายได้อย่างปลอดภัย เราให้คุณเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของคุณโดยไม่สูญเสียความปลอดภัยของคุณ เรากำลังนำพลังงานชีวภาพ ต้านการแผ่รังสีของเราไปใช้ทั่วโลกเพื่อลดผลกระทบด้านลบ ของรังสีที่ปล่อยออกมาบนโลกของคุณ มันไม่ได้ลดรังสีเอง เทคโนโลยีจะทำให้สนามพลังงานชีวภาพแข็งแกร่งกว่าพลังงานของรังสี ซึ่งจะเอาชนะพลังของรังสีที่เป็นอันตราย นี่คือเหตุผลที่ยานอวกาศของเราประจำการอยู่ใกล้โลกมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้การส่งพลังงานชีวภาพของเราไปถึงทุกมุมโลก แต่มีอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเรือยานของเราถึงตั้งอยู่ที่นั่น ช่วยให้เราสามารถคาดการณ์ปัญหาหรือข้อกังวลที่จะเกิดขึ้นบนโลก และตอบสนองต่อปัญหาเหล่านี้ล่วงหน้า เราพร้อมเสมอเพื่อให้คุณปลอดภัย เราจะไม่อนุญาตให้กองกำลังมืดหรือพลังงานที่เป็นอันตรายเข้าใกล้คุณอีกต่อไป ในขณะที่เราทำสิ่งนี้ โปรดยกระดับจิตสำนึกของคุณ และเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ ให้นั่งสมาธิและอธิษฐานแสดงความฝันของคุณ โดยทำตามความปรารถนาของหัวใจ ร่วมกันสร้างและทำสิ่งที่คุณทำได้ เพื่อนำสันติสุขและความรักมาสู่โลกของคุณ